ขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเพื่อน
คือฉันก็อยากช่วยพวกป้านะจ๊ะ แต่ถ้าฉันไม่มีเงินกลับไปให้พี่ชายเนี่ย ฉันก็แย่เหมือนกันอ่ะ
โอ้คุณหนู คุณหนูรู้ไหมคะ ว่าหน้าคุณหนูเนี่ยสวยเหมือนยุนอึนเทเลยค่ะ
นางเอกรักวุ่นวายของเจ้าชายกาแฟนั่นหรอคะป้า
จ้า
แต่จะว่าไปพอมองด้านขวาก็เหมือนจวนจีฮุน
นางเอก My Sexy Girl
เออถูกแต่พอมองด้านซ้ายเหมือนแอปทักษะออน
โอ้ยหน้าเหมือน งั้นเอางี้นะจ๊ะ เดือนนี้ฉันจะให้พวกป้าเช่าแผงฟรีเลย
ดีจังเลย
ค่ะ
สวยด้วยนะ
เฮ้ย ไม่มีของฟงของฟรีทั้งนั้นน่ะ ค่าเช่าทุกอย่างอ่ะยังเหมือนเดิม
พ่อ ก็คุณหนูยาใจเป็นคนบอกข้าเองว่าค่าเช่าแผงเดือนเนี้ยฟรี ข้าไม่เชื่อคิดข้าอย่างเองหรอกเว้ย
เฮ้ย
ถอยไป มาดิ มาดิลุกขึ้นมา พูดให้ชัดๆสิว่าตลาดเนี่ยเป็นของใคร
ค่ะค่ะเป็นของคุณอิทธิพลค่ะ
นี่ทำเกินไปแล้วนะทองแท้ กลับไปเลยไป ไปสิ คือฉันต้องขอโทษพวกป้าด้วยนะจ๊ะ คือ อุ๊ยขอโทษค่ะ ตายแล้ว
เกือบตายแล้วเห็นไหม
ถ้าคุณไม่เป็นอะไรแล้ว ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ฉันต้องไปก่อนละ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณจะรีบไปไหนเหรอครับ
ฉันถูกคนไล่กระทืบมา ตายแล้ว มานู่นแล้วอะไปทางไหนดีอะ
นี่คุณโชคดีเลยนะครับที่คุณมาเจอผมในวันนี้ไม่ว่าจะตอกซอกซอยแถวนี้ผมรู้จักหมดเลยไม่ว่าจะเป็นซอยนั้นหรือว่าซอยนี้หรือ
นี่จะพูดอีกนานไหมอะ
คุณตามผมมาเร็ว
ไม่อยากเจอจะตบให้กิ้งเลย
ขอบใจมากนะ ถ้าฉันไม่ได้คุณช่วยไว้ฉันคงแย่
ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่มันเป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษอยู่แล้ว คุณอยู่บ้านหลังนี้เหรอครับ
อืม
ดีจังเลยนะครับ ที่คุณได้ทำงานเป็นแม่บ้านในบ้านหลังใหญ่โตแบบนี้
แม่บ้าน
ไม่ใช่แม่บ้านเหรอครับ งั้นแสดงว่าคุณก็ต้องเป็น พี่เลี้ยงเด็กแน่ๆเลย
อ๋อ จ้ะฉันน่ะเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่บ้านหลังนี้เองแหละ ฉันต้องขอบคุณคุณ
คุณโลครับ หรือไม่งั้นก็เรียกว่าพอก็ได้นะครับ
<laughs> ค่ะคุณพอ
แล้วคุณล่ะครับชื่ออะไร
อ๋อฉันชื่อยาใจจ้ะ
นี่คุณเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ ก็ ครึ่งคนครึ่งนางฟ้าไง
เออ งั้นฉันเข้าไปก่อนนะจ๊ะ
ครับ ยาใจ ยาใจคนจน
กับก้าวันนี้แล้วมากินข้าวแล้วกับก้าครับ กับก้า มากินข้าวแล้ว นี่
อืม
มาทำไมอะคะ
แหม จะพูดหวานๆกับพี่บ้างไม่ได้เหรอคะ พี่ทำตามสัญญาแล้วนะ
สัญญาอะไรอะ
นี่ไง บัตรคอนเสิร์ตบีมนทการนักร้องขวัญใจของน้องช้อนทองไงคะ ที่นั่ง ringside ด้วยนะคะ
พี่อิดได้มาได้ไงคะตั๋วจองหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าลืมสิคะว่าพี่ชื่ออะไร คืนนี้ไปดูคอนเสิร์ตกับพี่นะคะงานนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยรับรองว่าถูกใจน้องช้อนทองแน่นอนค่ะ
หล่อแล้วเว้ย นี่ขนาดต้อนยังต้องชิดซ้ายเลยนะเนี่ย
โจป๊อปยังต้องหลีกทาง เมื่อมาเจอกับ กิมหลานสองหนุ่มกระชากใจสาว
เย้ แน่นอนโอ้โหดูดิ
เปล่าเฮ้ยเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วครับพี่
เสร็จแล้วก็รีบไปเดี๋ยวพาเขาทำงาน
เฮ้ย มีห้องทำงานให้เราด้วยว่ะกิม
นั่นดิ
โอ้ย
อย่างนี้นะเว้ยฉันว่า ไม่ต่ำกว่าระดับผู้บริหาร
เอาทำงาน
ทำอะไรครับพี่
เอานี่ เอ็งสองคนไม่รู้จริงเหรอวะ
ไม่รู้ครับ
ไปนวดลูกค้าดิ
นวด
เออนวดทำไมอ่ะหรือเอ็งสองคนคิดว่าจะนั่งทำงานในห้องแอร์เย็นฉ่ำมีเลขาส่วนตัวงั้นเหรอ
ทุย
ฝันไปเถอะ หน้าตาเอ็งสองคนน่ะมันเหมาะกับส้วมแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว อาหลานใจเย็น จำที่อาแปะสอนไม่ได้เหรอไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด อย่ารังเกียจอาชีพของตัวเอง สวัสดีครับพี่ ปวดฉี่อย่างนี้ปวดหลังด้วยแน่ๆเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมนวดให้นะครับ
หนูผิดเองหนูผิดเองหนูผิดเองที่สวยไม่เกรงใจใคร หนูผิดเองหนูผิดเองหนูผิดเองที่สวยต้องขออภัย หนูผิดเองหนูผิดเองหนูผิดเองที่หนูเกิดมาสวย หนูผิดเองผิดมาตั้งแต่เกิดหนูผิดเองที่หนูเกิดมาหนูก็สวย ไม่ได้
ไม่นึกไม่ฝันเลยนะเนี่ยว่าจะได้เห็นบีมมนทการตัวจริงเสียงจริงอย่างเงี้ยฉันตื่นเต้นมากเลยว่ะช้อนทอง
คนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ สวยก็สวย ร้องเพลงเพราะอีกอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่อยากคุยจริงๆใครเห็นใครตีต่างแย่งชิงเพราะความสวย
นี่ค่ะพวงมาลัยเอาไปให้ขวัญใจน้องช้อนทองสิคะ
นี่
เฮ้ย
ฉันเอาไปให้บีมมนทการก่อนนะ
หนูผิดเองที่สวยตั้งแต่เกิดหนูผิดเองที่หนูเกิดมาหนูก็สวย หนูไม่ได้ตั้งใจจะสวยหรอกพูดจริงๆขอบอกขอออกมาหนูก็สวย
พี่เห็นน้องช้อนทองมีความสุขแบบเนี้ยพี่ก็ดีใจมากเลยนะคะ
จะจันนะยิ่งกินก็ยิ่งสวย ไม่รู้ว่า
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะพี่ยังมีเซอร์ไพรส์รอน้องช้อนทองอยู่นะคะ
ผิดเองที่สวยไม่เกรงใจใคร หนูผิดเองที่สวยไม่เกรงใจใคร
เดี๋ยวพี่ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะน้องช้อนทองดูคอนเสิร์ตไปก่อนนะ
จ้า ตั๊กแตน ภาคหมูชก
สบายตัวจริง อ่ะ ขอบใจมาก
ขอบคุณครับ
สบายตัวมากเลยนะ
เชิญครับ อุ้ย100 บาทไอ้หลานไม่น่าเชื่อเลยว่าเงินจะดีขนาดนี้
เฮ้ยถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะเว้ยรวยแน่เลยว่ะ งั้นเราเก็บเงินไปเปิดห้องน้ำกันเองเลยดีกว่าไหมวะ
เฮ้ยไอเดียดีว่ะเพราะยังไงมนุษย์เรานะเว้ยมันก็ต้องฉี่ไม่แน่นะเว้ยเราอาจจะได้เป็นถึงเศรษฐี
โอ้เศรษฐีเว้ย
เศรษฐีส้วมเลยเหรอวะ โลกมันกลมจริงๆ นี่แกสองคนตกต่ำถึงขั้นมาทำงานในส้วมแล้วเหรอวะ <laughs> แต่ก็นะ คนเรามันวาสนาต่างกันวะ <laughs> มองอะไรวะ อยากได้ติ๊บเหรอ มานวดฉันนี่มาไอ้ตีหน้าจืด เฮ้ย เอาแบบที่แกคิดว่าเจ๋งๆนะ แล้วฉันจะให้ติ๊บแกหนักๆ มีแรงแค่นี้เองเหรอวะ เป็นต้นหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย นี่มึงจะฆ่ากูเหรอ ขอทาน
ไอ้หมอนี่มันเห็นเราเป็นตัวอะไรวะ แล้วก็คนเหมือนกันนะเว้ย ฉันจะไปตามเอาเรื่องมัน
ไม่ต้อง
ช้อนทอง ฉันได้จับมือกับบีมณฑการด้วยแหละ คนอะไรมือนิ่งนิ่งแต่ฉันว่านะพอมาฟังเขาร้องเพลงสดนะ ฉันว่าแกร้องได้เพราะเขาอีกนะ
จะบ้าเหรอพดด้วง เอาฉันไม่เปรียบกับราชินีลูกทุ่งอย่างบีมนทการได้ไงอะ
ทำไมจะไม่ได้เราก็มันจริงนี่หว่าถึงจะให้บีก็บี